นุษย์ผ่องผุดสุดประมาณ ให้เทพเทวดาโปรดอนุเคราะห์เป็นเหมาะในสิ่งนั้น ครั้นบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดตั้งพลีกรรมซึ่งจะทำตามสมควร ขอเทพทั้งมวลจงรับสรรพสิ่งซึ่งบูชาเป็นอมิตรบูชา ขออมรเทพเทวาทั้งผองได้รับกองบุญพลีสิ่งงามดีทั้งมวลจงชวนกันมาโมทนาด้วยมหากุศลจิต ให้ประสิทธิ์ประการเป็นบุญญสำเร็จสุนทรเสพในวรเทพสันดาน อันหนึ่งการจัดตั้งพลีกรรมซึ่งจะทำในวันนี้ เพื่อให้สุรคณาปรีดายินดีตาม แม้มีความไม่พอใจขอเทพไทยทั้งหมดจงงดโทษยกผิด จงมีจิตกรุณา ยกโทสานุโทษ อันหนึ่งโปรดเทพทุกๆพระองค์ดำรงทิพย์สุขเกษม เปรมปราโมทย์จงเงื่องโสตโปรดสดับคำนับสนองเสนาะ จงอนุเคราะห์กรุณาแก่บรรดานาประชาราษฎร์พี่น้อง ชาวอำเภอหัวตะพานและพี่น้องทุกที่ที่มาร่วมในรายการวันนี้ ทุกลูกหลานทุกท่านทั้งไทยและต่างด้าวที่อาศัยในเขตอำเภอหัวตะพานและพี่น้องใกล้ชิดมิตรพี่น้อง ขอจงถาวรยิ่งๆ ในถึงสิ่งสิริสวัสดิ์วิบัติจากทุกโทษ ใช้ประโยชน์ให้เสื่อมคลาย นำความสุขสบายเกษมเปรมปราโมทย์ ทั่วสิ่งโสตจงสำริดโดยเมตตาจิตเทวา องค์หลวงพ่อพระโตโคตมะ รักษาเขตสถานที่แห่งนี้ ที่พักสงฆ์ดงหนองหลุบแห่งนี้ พี่น้องชาวอำเภอหัวตะพาน และพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง เจตประสงค์ขอจงเห็นแต่ความเจริญ เจริญในความสุขทุกทิวาราตรี อย่าให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีอันตรายมาละลานอยู่อีกเลย จงเสวยสุขสวัสดิ์โสมนัสปราโมทย์จนเนรโทษผู้ทลาย อย่ารู้วายวาสนา ขอบรรดาสิ่งดีๆ จงมีเป็นประธาน ในโลกสถานสากลดานดวงพวกข้าพเจ้าหลายผ่องใสไพบูลย์อดุลยเตชะปราโมทย์ โดยที่ยศไพโรจน์ทั่วสุขโสดได้จงบันดาลให้แก่พ่อแม่พี่น้องมาร่วมบวงสรวงในวันนี้ ประชาชนทุกคนพิธีบวงสรวงพร้อมทั้งขอพรขอขมาหลวงพ่อโตโคตมะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิต ณ สถานที่แห่งนี้ จงมีความเจริญเพลิดเพลินทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ลำดับต่อไปพระคุณเจ้าก็จะได้ทำพิธีสวดเป็นการเปิดเนตรนะครับ พระผมจะขอกล่าวคำเบิกเนตรนะฮะ Iminā sakkāre Bhante bhagavā aruṇo udeyyo āpucchāmi. Dutiyampi imaṃ bhante bhagavā aruṇo udeyyo āpucchāmi. Tatiyampi imaṃ bhante bhagavā aruṇo udeyyo āpucchāmi. สาธุ.